ขณะนี้ก็ได้เวลา เหมาะสมแล้วนะครับทุกท่าน วันนี้อาจารย์แบงก์ก็จะนำพาให้ทุกท่าน นั่งสมาธิตามคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็คือการเจริญอานาปานสตินั่นเองคือการ ไม่ลืมลมหายใจเข้าออกนะครับ การนั่งสมาธิตามคำสอนพระพุทธเจ้านั้นจะประกอบด้วยไตรลักษณ์สาม อนิจจังความไม่เที่ยงแท้อนัตตาความไม่ใช่ตัวตน ทุกขังไม่อาจจะทนสภาพเดิมได้เลยนะครับ การนั่งสมาธิตามคำสอนพระพุทธเจ้านั้น ก็จะทำให้ผู้ปฏิบัตินั้นรู้แจ้งเห็นจริงในทางธรรมทันทีเกิดปัญญาในทางธรรมเพื่อ ปัญญาพ้นจากความทุกข์ทันทีเรานั่งสมาธิวันนี้ก็ นั่งสมาธิที่วัดเลยนะครับวันนี้ แล้วก็ จะไม่เหมือนกับสมาธิที่พวกฤาษีนั่งเพื่อให้จิตตั้งมั่นแต่ไม่เกิดปัญญาไม่อาจที่จะพ้นจากความทุกข์ได้ เมื่อพร้อมแล้วก็นั่งเท้าขวาทับเท้าซ้ายมือขวาทับมือซ้าย ปรับกายให้ตรงปรับท่านั่งแบบสบายๆหลับตาลงเบาๆโดยที่ว่าไม่ต้องบีบเปลือกตา รู้ลมหายใจเข้าออกลมหายใจเข้าออกสั้นมีสติรู้ลมหายใจเข้าออกยาวมีสติรู้ ไม่ลืมลมหายใจเข้าออกนะ หูได้ยินเสียงมีสติรู้หูได้ยินเสียง แต่ว่าไม่ไปเยี่ยโสไม่ไปสนใจ นั่งไปรู้สึกปวดเมื่อยรู้สึกปวดคอทุกขเวทนาเกิดขึ้น ให้มีสติรู้ รู้เท่าทันอารมณ์ ไม่หวั่นไม่ไหวไม่หวั่นไม่ไหวไปตามกระแสอารมณ์ ให้เรารู้สภาพตามความเป็นจริงว่าที่เราบีบบังคับบัญชาการสั่งการไม่ได้ก็เพราะว่ามันเป็นอนัตตามันไม่ใช่ตัวตนนั่นเอง ถ้ามันเป็นตัวตนของเราจริงเราจะต้องสั่งมันได้อย่าเจ็บอย่าปวดอย่าทุกข์นะอันนี้เราไม่อาจสั่งได้เพราะว่า เป็นนามสมมุติเป็นอนัตตานั่นเอง ให้เราดูอาการทุกขเวทนาไป เมื่อมันจะเกิดมันจะดับอย่างไรให้ดูไป ดูไปเรื่อยๆนะ อาการทุกขเวทนาก็จะอยู่ได้ไม่นาน มันก็จะดับไป เกิดเป็นครั้งเป็นคราว เกิดเวทนาตลอดย่อมเป็นไปไม่ได้ใจคิดเรื่องอะไรมีสติรู้ใจคิด รู้เท่าทัน อารมณ์นะ อานาปานสติตามคำสอนพระพุทธเจ้าคือไม่ลืมลมหายใจเข้าออก เป็นไปเพื่อเผากิเลสทั้งปวง วันนี้เรานั่งสมาธิที่วัดเลยนะ คือไม่กลัวผีเลยนะ เขาอยู่คนละภพกัน ไม่อาจที่จะมาทำอะไรเราได้ นั่งไปรู้สึกเย็น มีสติรู้ บางทีจิตมันก็หลอกเราหลอกให้เรากลัวไปเอง หูได้ยินเสียง มีสติรู้หูได้ยินเสียง พิจารณาการเกิดขึ้นการตั้งอยู่ดับไปของไตรลักษณ์ พิจารณาให้เห็นความเป็นจริงของอนัตตาให้ได้ ถึงจะกลายเป็นกรรมฐานนะ ถ้าไม่เห็นอนัตตามันยังไม่ใช่กรรมฐานนะ กัลยาณมิตรธรรมเมื่อก่อนนั้นอาจจะมีใจที่ฉุนเฉียวใจที่ร้อน เมื่อก่อนนั้นนะ แต่พอมาเจริญอานาปานสติตามคำสอนพระพุทธเจ้าแล้ว ใจก็จะเย็นยิ่งขึ้น นั่งแล้วรู้สึกโล่งๆเบาสบาย รู้สึกเย็น มีสติรู้ รู้ตามสภาพตามความเป็นจริง ดูมันไปว่า มันจะเกิดมันจะดับยังไง ประมาณนี้นะครับทุกๆท่าน หูได้ยินเสียงมีสติรู้หูได้ยินเสียง